สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย วันนี้ครับผมจะมาแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทางค่าย Triumph ถือได้ว่าเป็นรถตัวเริ่มต้นของ British Brand เลย กับรถในคลาส สี่ร้อย ซีซี ซึ่งคลอดออกมาแล้วด้วยกัน สอง รุ่นครับ ชื่อว่า Speed สี่ร้อย แล้วก็ Scrambler สี่ร้อย x ต้องบอกก่อนครับว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่มีมายาวนานแล้วครับ ร่วมๆ ห้า ปีที่ทาง Triumph เขาจับมือกับทาง Bajaj Auto India ในการที่จะผลิตรถในคลาส Entry Bike ให้ จุดที่น่าสนใจเลยที่ผมต้องบอกเพื่อนๆเอาไว้ก่อนก็คือว่ารถ สอง รุ่นนี้มันจะถูกประกอบในโรงงาน Triumph Motorcycle ที่ประเทศไทยด้วยนอกจากนั้นครับอีก สอง โรงงานก็คือประกอบที่โรงงาน Bajaj อินเดีย และก็โรงงานที่บราซิล ซึ่งเป็นโรงงานของทาง Triumph เอาละขอกลับมาที่รถทั้ง สอง คันนี้ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่า Triumph สี่ร้อย ทั้ง สอง โมเดลนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่อย่างตัว เก้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย นั่นก็คือตัว Speed Twin แล้วก็ Scrambler ซึ่งเมื่อเราดูจากงานดีไซน์ครับ ก็ต้องบอกว่าเขาออกแบบได้สวยงามไม่แพ้กับรุ่นพี่เลย เพราะว่าทาง Triumph เองเนี่ยได้ควบคุมในส่วนของรายละเอียดงานดีไซน์แล้วก็การผลิตออกแบบทั้งหมด นั่นจึงทำให้มันคงความพรีเมียม แล้วก็มีกลิ่นอาย British Modern เหมือนกับพี่ใหญ่ทุกประการ ผมจะขอเริ่มต้นกันที่ตัว Speed สี่ร้อย กันก่อนครับ Speed สี่ร้อย เนี่ยเขาจะเป็นรถในดีไซน์แบบ Modern Roadster จะดูแตกต่างจากตัว Speed เก้าร้อย แล้วก็ตัว หนึ่งพันสองร้อย ครับ เพราะว่าเขาหันมาใช้โช้คหลังแบบโช้คเดี่ยว ชุดไฟครับก็จะเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี ทรงกลมทางด้านหน้า แล้วก็จะมีไฟ ดี อาร์ แอล พร้อมกับโลโก้ Triumph อยู่ภายในโคม ไฟท้ายจะเป็นทรง U คว่ำ ดูสวยงามทันสมัย ชุดกระจกมองข้างเป็นกระจกที่ถูกติดอยู่บริเวณปลายแฮนด์ในแบบของพี่ใหญ่ Speed หนึ่งพันสองร้อย ด้านถังน้ำมันก็จะเป็นทรงแบบคลาสสิกที่มากับสี two-tone มีให้เลือกทั้งสิ้น สาม สีได้แก่สี Carnival Red สี Caspian Blue แล้วก็สี Phantom Black ชุดมาตรวัดครับก็จะเป็นแบบอนาล็อกครึ่งวงกลมผสมกับดิจิตอล แอล ซี ดี สำหรับตัว Speed สี่ร้อย เขาจะให้เบาะนั่งมาเป็นแบบเบาะชิ้นเดียวเลย แล้วก็แบ่งออกเป็น สอง สเต็ป มีมือจับกันตกทางด้านหลัง ซึ่งจะถูกติดกับตัว subframe ที่ถูกออกแบบมาใหม่ ชุดท่อไอเสียก็เป็นท่อไอเสียแบบสแตนเลสออกข้าง แล้วองศาของปลายเนี่ยมันก็จะเชิดขึ้นในแบบของรถสปอร์ต รายละเอียดมิติตัวรถอื่นๆนะครับ ก็ความสูงเบาะของเขาไม่สูงมากนะครับ อยู่ที่ เจ็ ร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักตัวแบบ wet weight จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม แล้วก็ถังน้ำมันครับ ถือว่าเป็นถังน้ำมันขนาดเล็กเลย มีความจุอยู่ที่ สิบสาม ลิตร มาดูกันที่หัวใจสำคัญเลยก็คือบล็อกเครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่องยนต์ ที อาร์ Series ใหม่หมดจด พิกัดอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบแปด ซีซี เป็นแบบสูบเดียว สี่ วาล์ว Double Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ แล้วก็ตัวเสื้อเครื่องออกแบบมาได้สวยงามตามสไตล์ของแบรนด์อังกฤษ มาพร้อมกับเอกลักษณ์ก็คือครีบระบายอากาศสไตล์โมเดิร์นคลาสสิก รวมไปถึงการเคลือบตัว Powder Coat มองมองดูแล้วแทบจะไม่แตกต่างจากรุ่นพี่เขาเลย เครื่องยนต์ลูกนี้สามารถรีดกำลังออกมาได้สูงสุด สี่สิบ พี เอส ที่ แปดพัน รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดสูงสุด สามสิบเจ็ดจุดห้า นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที มาพร้อมกับเทคโนโลยี Assist Slipper Clutch รวมไปถึงคันเร่งไฟฟ้า และแน่นอนครับ จะต้องผ่านมาตรฐานไอเสียในระดับ Euro ไฟว์ ด้านของชุดโครงสร้างตัวรถครับ ก็ได้มีการออกแบบตัวเฟรมใหม่ รวมไปถึง subframe ทางด้านหลังแบบยึดด้วยสลักเกลียว แล้วก็สวิงอาร์มจะเป็นแบบอลูมิเนียมขึ้นรูป ด้านของชุดระบบกันสะเทือนครับ เราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันออกไปในสไตล์ของรถ roadster ชัดเจน เพราะทางด้านหน้าให้โช้คมาแบบ upside down กระบอกสีทองขนาดแกนใหญ่ครับ สี่สิบสาม มิลลิเมตร แล้วก็มีระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ส่วนทางด้านหลังครับ ก็เป็นโช้คเดี่ยว monoshock ที่มาพร้อมกับกระปุกเก็บน้ำมันภายนอก สามารถปรับ preload ได้ แล้วก็มีระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ระบบเบรกก็ให้มาแบบ เอ บี เอส Dual Channel จาก Bosch ซึ่งตัวจานดิสหน้าครับ จะมีขนาดอยู่ที่ สามร้อย มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับปั๊ม Radial Mount สี่ pot ทำงานพร้อมกับตัวชุดสายถัก แล้วก็ทางด้านหลังครับ ขนาดจานจะเล็กลงเหลืออยู่ที่ สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ตัวชุดล้ออลลอย Speed สี่ร้อย จะให้ขอบ สิบเจ็ด นิ้วทั้งด้านหน้าด้านหลังครับ ลวดลายล้อจะเป็นลายแบบ สิบ ก้าน แล้วก็ไซส์ยางครับ ทางด้านหน้ากว้าง หนึ่งร้อยสิบ ด้านหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ นอกเหนือจากนั้นเทคโนโลยีอื่นๆ ก็อย่างที่ได้บอกไปครับว่ามีชุดคันเร่งไฟฟ้า Assist Slipper Clutch มี Traction Control ซึ่งสามารถปิดได้ ชุดกุญแจแบบ Immobilizer แล้วก็ช่องชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี Type C ส่วนด้านของตัว Heat Grip ครับ จะเป็นออปชันเสริม และผมขอมาพูดต่ออีกรุ่นหนึ่งเลยก็คือตัว Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ ซึ่งอย่างที่บอกครับงานดีไซน์จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันสวยงามไม่แพ้กับพี่ๆ อย่างตัว Scrambler เก้าร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อย ชุดไฟหน้าครับก็ดูจะเหมือนกับตัว Speed สี่ร้อย แต่ว่ามีการเพิ่มในส่วนของตะแกรงกันไฟหน้า มีการติดตั้งตัวการ์ดแฮนด์เข้ามา แล้วก็กระจกมองข้างครับจะย้ายมาอยู่ที่ประกับที่จับแฮนด์บาร์ทางด้านบน ตัว handlebar ก็จะกว้างยาวขึ้นกว่าตัว Speed สี่ร้อย แล้วก็มาพร้อมนวมบาร์ด้วย ตัวถังน้ำมันครับก็เป็นทรงคลาสสิกแบบเดียวกันความจุเท่ากัน แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Grip Tank เพิ่มขึ้นมา ส่วนสีครับก็จะมีให้เลือก สาม สีได้แก่ Matte Khaki Green Fusion White สี Carnival Red Phantom Black และสี Phantom Black Silver Ice จุดต่อมาที่มีความแตกต่างนั่นก็คือเรื่องของตัวเบาะครับ ตัว Scrambler เนี่ยจะเป็นแบบแยกได้ สอง ชิ้น แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะสีน้ำตาล ท่อไอเสียก็เป็นรูปทรงใหม่ครับ จะเป็นลักษณะของปลายคู่ทำสีดำ แต่ว่าองศานี่ก็ยังเชิดขึ้นในแบบของรถสปอร์ตเช่นเดิม ตัวพักเท้าครับเป็นแบบพักเท้าหนามเพื่อเอาไว้รองรับการขี่แบบออฟโรดได้ดียิ่งขึ้น และด้วยความที่รูปลักษณ์ครับเปลี่ยนมาเป็นสไตล์ Scrambler เนี่ยจะทำให้ท่านั่งขับขี่ครับมันก็จะดูสูงขึ้นด้วยจากความสูงเบาะที่มันเพิ่มมากขึ้นครับอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ตำแหน่งตัว handlebar ครับก็สูงขึ้นแล้วก็กว้างยาวขึ้นทำให้ท่าขี่เนี่ยเราจะไม่ต้องก้มเหมือนอย่างตัว Speed สี่ร้อย ความกว้างของช่วงแฮนด์เนี่ยครับจะกว้างมากขึ้นถึง สามสิบ มิลลิเมตรเลย น้ำหนักตัวเองก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับ เพิ่มขึ้นมา เก้า กิโล อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัมแบบ wet weight ขุมพลังเครื่องยนต์ขอไม่พูดซ้ำครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกัน ต่อมาก็คือตัวระบบกันสะเทือน ตรงนี้ครับดูเผินๆคล้ายๆกัน แต่ว่าจะมีการ setting ที่แตกต่างกันอยู่เล็กน้อย ทางด้านหน้า Upside Down ขนาดแกน สี่สิบสาม มิลลิเมตร เช่นเดิม แต่ว่ามีการเพิ่มระยะยุบขึ้นมาอีก สิบ มิลลิเมตร อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ทางด้านหลังครับเป็นโช้ค monoshock ที่ปรับ preload ได้เช่นเดิม แต่ว่าจะมีการเพิ่มระยะยุบขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ชุดระบบเบรกครับก็ได้มีการอัปเกรดด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือว่าทางด้านหน้าขนาดจานมันจะใหญ่ขึ้นมาครับ ยี่สิบ มิลลิเมตร อยู่ที่ไซส์ สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร โดยทำงานร่วมกับปั๊มเรเดียล สี่ pot พร้อมสายเบรกถักเหมือนกัน ส่วนด้านหลังครับ ก็เป็นเช่นเดียวกันเลย คือด้านหลังขนาดจานลดลงมาเหลืออยู่ที่ สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร แต่จุดเด่นก็คือว่าในตัว Scrambler เนี่ยระบบ เอ บี เอส จะสามารถปิดได้เพื่อให้รองรับการขับขี่แบบ Off-road ด้านของชุดล้ออลลอยด้วยความที่เป็นทรง Scrambler ทางด้านหน้าก็จะให้ล้ออลลอยขนาดใหญ่ขึ้นมาอีก สอง นิ้วครับ อยู่ที่ สิบเก้า นิ้วด้านหลัง สิบเจ็ด นิ้ว สวมยางด้านหน้ากว้าง หนึ่งร้อย ด้านหลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ซีรีส์ยางก็จะเป็นแบบ Dual Purpose ต่างจากตัว Speed สี่ร้อย ที่เป็นยางซีรีส์ Sport ด้านเทคโนโลยีอื่นๆก็จะเหมือนกันกับตัว Speed สี่ร้อย ตามที่ผมได้กล่าวไปแล้ว สำหรับรถทั้งสองคันนี้จะวางจำหน่ายที่อินเดียเป็นแห่งแรกในโลก ช่วงเดือนหน้ากรกฎาคม แล้วก็จะวางขายประเทศอื่นๆทั่วโลกครับ ภายในปี ส องพันยี่สิบสี่ ต้นปีหน้า แต่ก็ไม่แน่ประเทศไทยเราอาจจะได้เห็นกันตั้งแต่ปลายปีนี้เลยก็เป็นไปได้ครับ ตรงนี้ต้องมารออัปเดตกันอีกทีนึง ประเด็นสำคัญเลยคือมันจะเคาะราคาที่เท่าไหร่ เราคาดว่ามันจะทำราคาอยู่ไม่เกิน สองแสน บาท ในตัวเริ่มต้นเพื่อจะสามารถแข่งกับรถแบรนด์อื่นๆในคลาสเดียวกันได้ และทาง Triumph ครับ เขาก็มอบการรับประกันให้ สอง ปีแบบไม่จำกัดระยะทางอีกด้วย เอาเป็นว่าใครที่สนใจรอได้เลยครับ และถ้ามีโอกาสครับเราจะรีบมาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันในครั้งต่อๆไป สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงก็ฝากติดตามที่ channel ของเรารวมไปถึงตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช MotoRival ไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ